เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กออกมาดูก่อนนะเบื้องต้น นะเราชักปลั๊กออกมาแล้วนะเราสังเกตว่ามันมีน้ำเข้าไปในปลั๊กนะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราเป่าแล้วทำเอาสเปรย์นำมาล้างแล้วสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าจะติดหรือไม่นะครับ ผมมาด้านในแล้วนะ ลองดูก่อนนะครับ เอาติดเฉย ติดเฉย แต่ดับ <laughs> ติดแต่ดับนะครับผม เอ๊ไม่น่าใช่แล้วนะครับ เอาติดขึ้นมาแต่ดับนะครับ โอเคนะน่าจะชัดเจนนะว่าเป็นที่
One, two, three, come on!
มาในรถมั่งนะสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันในคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ ในงานซ่อมบำรุงรักษา ระบบเครื่องยนต์นะคันนี้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดแล้วก็ อ่าไฟโชว์ทุกตัวนะ ไฟนี่โชว์กระพริบทุกตัวนะเดี๋ยวผมจะบิดสตาร์ทให้ดูนะครับผม นี่นะ นี่นะสตาร์ท ไม่ติดนะครับ สาเหตุจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะ คันนี้ เราจะนำเครื่องสแกน เข้าตรวจสอบกันนะครับ อ่านโค้ดก่อนว่าเราเจออะไร เอ้า นี่ไง วิว ราง sensor circuit high นะครับ มันคืออะไรนะ กดดู กดดูไปดูไปดูนะว่ามันคืออะไร อ้าวมาเบื้องต้น ขอดูหน่อยขอดูหน่อยก่อนที่จะซ่อมนะครับ อืมภาพ ขึ้นมาประมาณนี้นะขออนุญาตเจ้าของภาพหน่อยนะขอดูหน่อยดินี่นะครับ มันคือ สวิตช์ท้ายรางนะครับ สวิตช์ท้ายรางนะ ที่มีปัญหากักแรงดันไม่อยู่นะฮะ ทำให้น้ำมันไหลกลับไว้นี่แล้วก็สตาร์ทไม่ติดประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะสั่งสวิตช์ท้ายรางมาเปลี่ยนนะครับ ไปดูกันนะว่าอยู่ตรงไหน ใน d-max ซี เจ เค หนึ่ง คันนี้นะคันนี้เป็นปี สองพันเก้า นะครับ ออกก่อนนะครับ มา เจอไหมครับหน้าตาของสวิตช์ท้ายราง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กออกมาดูก่อนนะเบื้องต้น นะเราชักปลั๊กออกมาแล้วนะเราสังเกตว่ามันมีน้ำเข้าไปในปลั๊กนะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราเป่าแล้วเอาสเปรย์นำมาล้างแล้วสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าจะติดหรือไม่นะครับ จะไปเอาสเปรย์มาเอาสเปรย์ไอ้ ล้างล้าง นะ เอาแล้วให้ทีมงานเรา ใช้สเปรย์ล้างแล้วนะแล้วเอาลมเป่าลองดูก่อนนะเบื้องต้นอาจจะสตาร์ทติดนะเพราะว่ามันมี น้ำเข้าไปในปลั๊กนะครับ ให้ทีมงานเราเสียบปลั๊กกลับเข้าไปที่เดิมก่อนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในดูนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทดูก่อนนะครับ ผมมาด้านในแล้วนะ ลองดูก่อนนะครับ เอาติดเฉย ติดเฉย แต่ดับ <laughs> ติดแต่ดับนะครับผม เอ๊ไม่น่าใช่แล้วนะครับ เอาติดขึ้นมาแต่ดับนะครับ โอเคนะน่าจะชัดเจนนะว่าเป็นที่สวิตช์ท้ายรางนะครับ ก็เดี๋ยวสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้นะครับ มาแล้วมาแล้วสั่งอะไรมาแล้วนะครับ
มันจวดจวดหน่อยจวดจวดหน่อย
สวิตช์ท้ายรางสวิตช์ท้ายรางนะครับเดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไปนะตัวนี้ ดูซิจะสตาร์ทติดไหมนะกับอาการที่มานะครับ ให้ทีมงานใส่เข้าไป เนี่ยนะ เอฟ ซี เราซ่อมเองด้วยนะครับ เอฟ ซี ซ่อมเองด้วยนะทั้งช่างนะ เอฟ ซี หัวสุมกันแล้วครับผม มาดูด้านในนะครับ เราใส่สวิตช์ท้ายรางเข้าไปแล้วนะตัวนี้เป็น แกนเล็กนะ ลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทดูก่อนสตาร์ทดูก่อนนะครับ ยังไม่มา ผมลองเปลี่ยนสวิตช์ท้ายรางแล้วนะก็ยังไม่ชึ่งนะครับคันนี้นะกับอาการที่มานะ ทีนี้นะ เราจะใช้วิธี ต่อตรงน้ำมันนะครับ ต่อตรงแบบไหนนะฮะไปดูกันนะครับ เราใช้วิธีต่อตรงดูแล้วลองสตาร์ทดูว่าจะติดไหมนะครับ นะวิธีต่อตรงเราก็คือใช้ตัวล้างหัวฉีดนะตอนนี้เราใช้ น้ำมันดีเซลเข้าไปเติมให้เต็มนะแล้วก็ไหล นะน้ำมันไปตามท่อแรง ดูดนะลงไปใน ตูดปั๊มนะแล้วให้ปั๊มดูดไปอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ผมจะเข้าไปสตาร์ทด้านในดูนะครับ นะ ทำไมผมต้องไปต่อตรงนะผมดูค่าสดแล้วนะปั๊ม ปั๊ม นะปั๊ม ไม่ปั่นน้ำมันออกมานะครับ แรงดันรางไม่ขยับเลยนะต่อไปนะผมจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมดูดน้ำมันไปที่ปั๊มแล้วนะครับ นะ สตาร์ทยาวหน่อยแต่ติดแล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์อยู่อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้ว เร่งได้นะครับ เร่งได้นะ ก็เดี๋ยว ดูต่อนะว่าคันนี้มันจะจบยังไงนะครับ เคลียร์โค้ดแล้วนะเร่ง อ่าเร่งได้ดีปกตินะครับ สรุปนะน้ำมัน ไม่มา อ่าน้ำมันเดินทางไม่ถึงปั๊มนะก็ต้องดูที่ถังน้ำมันก่อนนะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อถังน้ำมันยกลงมาดูนะครับ คันนี้นะก่อนจะยกถังลงมานะ เราจะทำการเปลี่ยนกรองโซล่าก่อนนะครับ เปลี่ยนกรองโซล่า ใต้ท้องรถนะรุ่นนี้อยู่ใต้ท้องรถนะก็ เปลี่ยนเสร็จจะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะว่าเครื่องยนต์ จะสตาร์ทขึ้นมานิ่งหรือไม่แล้วก็จะออกวิ่งทดสอบดูนะครับกับคันนี้นะ เดี๋ยว ชึ่งแล้วนะคันนี้ ต่อไปนะครับ เราจะออกไปวิ่งทดสอบนะครับ สิ่งที่เราทำไปในรถคันนี้นะครับมีหนึ่ง สวิตช์ท้ายรางนะครับสอง กรองโซล่านะตอนนี้สตาร์ทชึ่งเลยนะ เนี่ยเบื้องต้นเราใช้ น้ำมันดีเซลนะหรือน้ำมันโซล่าเรา ต่อตรงก่อนนะครับ ต่อตรงแล้วทำการสตาร์ทสตาร์ทติดเครื่องเดินนิ่งเร่งได้ปกตินะ ตอนแรกเราคิดว่าจะยกถังน้ำมันลงมานะแต่สรุป กรองโซล่าตันนะกรองโซล่าตันก็เปลี่ยนกรองแล้วก็เปลี่ยน สวิตช์ท้ายรางจบงานนะในคันนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งเลยนะครับผม นะไฟลุกเครื่องยนต์ยังโชว์บนหน้าปัดนะ โชว์เพราะว่าหนึ่งนะเราทำการจี้ตรงนะครับจี้ตรง จี้ตรง ตรงรีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับไฟก็เลยโชว์บนหน้าปัดนะต่อไปนะ เราจะเคลียร์โค้ดออกนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะ ส่วนโค้ด สวิตช์ท้ายรางไม่มีแล้วเพราะเราเปลี่ยนและ service ไปแล้วนะฮะแล้วก็ทำการเคลียร์โค้ดให้เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคออกก่อนนะครับ อ่าครับผมนะสำหรับคันนี้นะ ผมได้ออกวิ่งทดสอบแล้วนะครับได้ออกวิ่งทดสอบแล้วนะฮะก็ อัตราเร่งก็ดีนะวิ่งก็ปกติไม่มีเครื่องไม่มีเสียงเคกอะไรนะฮะ จบงานนะคันนี้กับอาการที่มาคือหนึ่ง จับโค้ดเจอคือสวิตช์เซ็นเซอร์ท้ายรางมีปัญหานะก็สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ ดูกรองโซล่านะที่มีปัญหานะครับจบงานนะครับคันนี้ ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.